สวัสดีครับพวกเราตัวแทนจากโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม
สวัสดีค่ะพวกเราตัวแทนจากโรงเรียนโซ่พิสัยวิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง
การศึกษาค่าคงตัวของแรงต้านอากาศที่ขึ้นอยู่กับความเร็ววัตถุทรงกลม กับผมนายพิสิทธิ์ชูรัตน์ครับ
ดิฉันนางสาวสิริกร ณพุทธค่ะ ทุกท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าเม็ดฝนที่ร่วงลงมาจากฟ้านั้นมีความเร็วน้อยมากเมื่อเทียบกับการคำนวณแบบทฤษฎีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเม็ดฝนที่ร่วงมาในความสูง 1,000 เมตร เมื่อคำนวณแล้วจะได้ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความเป็นจริงแล้วเม็ดฝนของเรานั้นร่วงเร็วกว่านั้นค่ะ ดังนั้นเราจึงศึกษาเพื่อหาคำตอบว่าทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นค่ะ โดยการนำทรงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 4.14 เซนติเมตรที่มีมวลต่างกัน 3 ค่ามาปล่อยลงในระยะ 5 เมตรค่ะ เริ่มจากการตกอย่างทรงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 4.14 เซนติเมตรที่มีมวลต่างกัน 3 ค่าคือ 2.79 12.11 และ 42.41 กรัม โดยกำหนดชื่อเป็น P1 P2 และ P3 ตามลำดับค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้วัดอุณหภูมินะคะ เราใช้แอปพลิเคชัน Vector ซึ่งเราหาวัดค่ามาได้ อุณหภูมิที่ 33 องศา และความชื้นสัมผัส 66% มีความดันที่ 106 มิลลิบาร์ค่ะ โดยการเราจะกำหนดจุดปล่อยนะคะ ที่ความสูง 5 เมตร และตั้งกล้องวิดีโอนะคะ เพื่อถ่ายว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ในการดูว่ามันตกลงมาค่ะ แล้วก็ในการที่ 3 นะคะก็คือทำการทดลองนะคะ โดยบันทึกทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ โดยผลก็จะเป็นตามตารางนี้เลยค่ะ
สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลการเคลื่อนที่ของทรงกลมในกรณีที่ไม่มีแรงต้านอากาศนะครับ เราจะเรียกผลการทดลองนี้ว่าผลทฤษฎีครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน เรื่องการตกอย่างอิสระ ขนาดความเร็วต้นเป็นศูนย์ซึ่งได้สมการการเคลื่อนที่ดังสมการนี้ครับ คือ mg เท่ากับ m คูณ dy by dx เป็นสมการที่ 1 ครับ จากนั้นนะครับนำสมการที่ 1ทำการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ ก็จะได้สมการตำแหน่งเป็นฟังก์ชันเวลา ดังสมการที่ 2 เป็นสมการนี้ครับ เมื่อเรานะครับวิเคราะห์ผลทฤษฎี เพื่อหาเวลาของวัตถุทรงกลมที่ใช้ในการตกนะครับ โดยที่ไม่มีแรงต้านอากาศนะครับ เราพบว่าวัตถุทรงกลมที่ใช้เวลาตกจากความสูง 5 เมตรเนี่ยครับใช้เวลา 1.01 วินาทีครับ จากนั้นนะครับเราได้ทำการทดลองปล่อยวัตถุให้ตกจากความสูง 5 เมตร โดยที่มีแรงต้านอากาศครับ เราได้ผลการทดลองดังตารางนี้ครับ เป็นตารางวิเคราะห์เวลาของทรงกลม P1 P2 และ P3 ครับ จากนั้นนะครับเราได้ทำการวิเคราะห์ ผลการทดลองและผลทฤษฎีครับ จากตารางนะครับพบว่าผลการทดลองนั้นสำหรับทรงกลม P2 และ P3 มีความคลาดเคลื่อนต่างจากผลทฤษฎีเฉลี่ย 0.158% และ 0.604% ครับตามลำดับ ซึ่งมีผลน้อยมากเมื่อเทียบกับทรงกลม P1 ที่มีความคลาดเคลื่อนต่างจากผลทฤษฎีถึง 2.436% ครับ จากนั้นนะครับเราทำการวิเคราะห์ข้อมูลการเคลื่อนที่ของทรงกลมในกรณีที่มีแรงต้านอากาศนะครับ ซึ่งจากการศึกษาขนาดของแรงต้านอากาศของวัตถุทรงกลม จะแปรผันตรงกับขนาดความเร็วของวัตถุขนาดนั้นครับ โดยเป็นไปตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตันเรื่องการตกอย่างอิสระความเร็วต้นเป็นศูนย์และเรานะครับก็จะได้สมการการเคลื่อนที่ดังสมการนี้ครับคือ mg ลบ vb เท่ากับ m คูณ dy by dx เป็นสมการที่ 3 ครับ จากนั้นนะครับนำสมการที่ 3 มาแก้สมการเชิงอนุพันธ์ เราก็จะได้สมการแบบจำลองตำแหน่งของทรงกลมเป็นฟังก์ชันเวลาดังสมการที่ 4 ดังสมการนี้ครับ เมื่อ m แทนมวลของวัตถุทรงกลม g แทนค่าอัตราเร่งความโน้มถ่วงของโลก และ b แทนค่าคงตัวแรงต้านอากาศ จากนั้นนะครับเรานำข้อมูลที่เราได้จากการทดลองนะครับ มาแทนลงในสมการที่ 4 และใช้ระเบียบนิวตันราฟสันในการแก้ระบบสมการนะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมาดังนี้นะครับ คือ 4.06 คูณ 10กำลังลบ 4 คือค่าคงตัวของแรงต้านอากาศในการทดลองนี้ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ